ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ โอ้ยไม่น่าทำไมหอมหอมแถวนี้เนี่ย ผมคิดว่านะ ขอขายของนิดนึง <laughs> ขอขายของนิดนึง ทุกคนที่นี่เนี่ยต้องใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มตาดาวนี่แน่ๆเลยถึงได้กลิ่นหอมขนาดนี้ นะ หอมจนกลายเป็นนางฟ้ากันทุกคนเลยนี่ ว่าแล้วถ้าอยากหอมอีกซื้อเลยทันที <laughs> วันนี้เนี่ยก็ขอบคุณนะขอบคุณทาง Big C แล้วก็ขอบคุณทาง Downy ด้วยนะที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้เนี่ยนี่เลยตรงนี้เลยตอนแรกเกือบจะจำชื่อไม่ได้แต่ตรงนี้ป้ายชัดมากนะฮะ Big C เนี่ยเพื่อคนไทยประหยัดกว่านะฮะลดรับเปิดเทอมเลยนะฮะก็วันนี้ก็ซื้อของได้เต็มที่เลยนะฮะที่สำคัญเนี่ย Downy เนี่ยนะฮะทำให้ทุกคนเป็นนางฟ้าได้จริงๆครับผมนี่นะวันนี้ ร้องเพลงตัวเองละเริ่มเริ่มอยากร้องเพลงคนอื่นบ้าง
อย่าเร็วนะอย่าเร็วอย่าเร็วนะอย่าเร็วนะเต้นไม่ได้
ทำไม มีคนบอกว่าอย่าร้องเพลงเร็วมากเต้นไม่ได้ ไม่เป็นไรร้องเพลงช้าก็ได้ เดี๋ยวก่อนขอย้อนวัยย้อนวัยตอนนี้ตอนนี้มีใครใครเด็กๆอยู่บ้างเนี่ย เด็กโอ้โห นะ ใครรู้จักนูโวบ้างฮะ โอ้โหเนี่ยเด็กมากเลยนะเนี่ยนูโวเนี่ยนะอ่า อยากร้องเมื่อวานเมื่อวานได้ฟังมาลืมไปไม่รักกัน และอยู่ดีๆก็รู้สึกอยากร้องขึ้นมางั้นฟังลืมไปไม่รักกันดีกว่าครับ อันนี้ช่วยกันร้องนะ โอ้นึกว่าต้องร้องได้กันแน่นอนเลย เออ รู้แล้วว่าเราเลิกกัน รู้แล้วว่าเป็นเพียงเพื่อน ฉันรู้และยังย้ำเตือนอยู่ในใจ ไม่หวังจะให้เหมือนเดิม ไม่คิดที่จะเริ่มใหม่ เพราะรู้ว่ามันสายไปไม่มีทาง ที่ยังค้างคือความรู้สึก ที่มันลึกจนเกินจะลืม เพราะฉันมักจะเผลอใจ และคิดไปจนเกินเพื่อน คล้ายๆว่ายังละเลือนอยู่ในฝันร้องได้นี่รู้ไวเลยนะ ข้อตกลงที่เรามีอยู่ฉันก็รู้และยังเข้าใจอ่ะก็มันลืมไปแต่มันพลาดไป ยังใจไว้ไม่ทัน ลืมไปว่าไม่รักกันไม่เหมือนวันที่ผ่าน มา ฉันรู้ในคำสัญญา ฉันขอเพียงเวลาบ้าง และแล้วมันจะค่อยจางและจะหาย ข้อตกลงที่เรามีอยู่ฉันก็รู้และยังเข้าใจอ้าวก็มันลืมไปแต่มันพลาดไป ยังใจไว้ไม่ทัน ลืมไปว่าไม่รักกันไม่เหมือนวันที่ผ่านมา Hey Hey ฉันรู้นี่คือสัญญา ฉันขอเพียงเวลาบ้าง และแล้วมันจะค่อยจางและจะหาย ข้อตกลงที่เรามีอยู่ฉันก็รู้และยังเข้าใจ ก็มันลืมไปแต่มันพลาดไป ยังใจไว้ไม่ทัน ลืมไปว่าไม่รักกันไม่เหมือนวันที่ผ่านมา ลืมไป ลาไป ลืมไปไม่รักกันไม่เหมือนที่ผ่านมา ตอนนี้เนี่ย เราตำส้มตำกันเถอะครับ <laughs> เพราะว่า intro นานมากครับ แล้วก็รออยู่นี่นะฮะเมื่อไหร่จะจบสักทีนะฮะโอเค ในที่สุดก็จบแล้วครับ <laughs>